วันนี้ผมจะมาสอน สานซี่ลวด มอไซค์ นี่เป็นล้อล้อหลังของ Scoopy นะครับ ล้อหลัง Scoopy ก็ จะใช้ซี่ลวดเบอร์ หนึ่งสองเก้า เก้าขีดสิบหนึ่งสองเก้านะครับ ก็ ในกล่องหนึ่งจะมีอยู่สามสิบหกซี่นะครับ แบ่งออกมามันจะมีสองข้างนี้นะครับเวลาออกมามันจะออกมาอย่างนี้ เราก็แยกคนละฝั่ง เราก็แยกคนละฝั่งนะครับ เราเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสองอันที่มันแยกมาให้เรา คอมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มันเป็นคอฉากตัวนี้มันจะไม่ มันจะไม่ฉากหรือว่าบางคนเรียกว่าคอสั้นคอยาวนี่ยาวกว่านี่จะสั้น มันมาเปรียบเทียบว่า เวลาเขาสานเขาสานกันยังไงนะครับ ถ้าปกติที่ผมสานที่ร้านก็คือก็เอาตามแนวลูกค้ามาแนวเดิม ก็คือถ้า ถ้ามีรอยมาอย่างเงี้ย ไอตัวที่เป็นคอยาวนะครับ จะต้องลงฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามครับ พอลงนี้ปุ๊บ คือทำไมต้องลงต้องลงฝั่งนี้เพราะว่าเวลาถ้าถ้าเราเอาลงฝั่งนี้ ถ้าเรา เอาเจ้าคอยาวเนี่ยมาลงฝั่งนี้ มันจะผิดด้านนะครับ เทียบให้ดูถ้าเอาคอสั้นมามาใส่ฝั่งนี้นะตรงข้าม มันจะดึงไม่ถึงกลางครับนี่มันจะมาไม่ถึงกลางกลางกลางล้อ มันจะผิด แต่ถ้าจะเป็นเจ้าคอตัวนี้ตัวยาวคอยาวเนี่ย มันจะได้หมด ตัวนี้ก็ได้นะ มันก็ได้ เพราะฉะนั้น เจ้าตัวนี้เจ้าคอสั้นเนี่ยมันจะไปได้แค่ทางเดียวก็คือ ทิ่มลง อย่างนี้อย่างเดียว แต่ถ้าเป็นคนสานหลบก็คือสานหลบซี่คือลงทางเดียวหมดเลยก็ต้องสลับกันคอสั้นคอยาวคอสั้นคอยาวสลับกันไป เผื่อเวลาเราสานมันจะได้ดึงง่าย เวลาเขาสบสานหลบซี่นะครับหลบหัวซี่คือไม่ให้หัวซี่มาข้างนอกอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปเราจะพามามา มาสานก็คือถ้าเป็นวงล้อมาอย่างนี้นะครับผมจะเอาให้มันลงรอยเดิมที่มันที่มันเคยมีรอยอยู่แล้ว แล้วนี้ก็ทิ่มลงคอยาวก็ทิ่มลงนี้ครับคอยาวเอาลงอย่างนี้ มันจะมาติดรอยเดิมเนี่ย ติดรอยเดิมมัน คอยาว แล้วก็ทิ่มคอยาวลงก็จะสลับไปเรื่อยครับ เว้นช่องไป หนึ่งอันหนึ่ง เว้นช่องไปเรื่อย เว้นไป หมดแล้วก็กลับทางกลับด้านมาพลิกกลับมา ก็เอาลงให้มันตรงกับรอยเดิมให้มันเป็นรอยเดิมเนี่ย ก็ทิ่มลงไป ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลังสานเหมือนกันนะครับ ก็ต้องสลับกันเหมือนเดิม ก็ต้องเอาลงไปเรื่อย ปุ๊บพอดี เวลาอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ก็เอาซี่หันมาอย่างนี้ มันจะได้ไม่หลุดออก เผื่อกันเราหลงเราลืมหลุดปุ๊บมันจะจับไม่คืนรูรูเดิมมันเราจะเสียบผิด แล้วก็พลิกขึ้นมาด้านนี้ ตัวนี้ก็ทิ่มลง อันนี้คอสั้นนะครับก็ทิ่มลง ไอช่องที่เหลือทิ่มหมดเลย เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็พลิกก้านกลับมา พลิกให้มันเป็นลายเงี้ยพยายามจะให้จะให้ซี่มันตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้ามันตั้งมันจะหลุดออกมาจากรูนะครับ ทิ่มลง อันนี้ก็คือเวลาสานแบบสานปกติเดิมๆนะครับไม่ได้ไม่ได้สานหลบซี่หรือว่า เออคือคือไม่ได้สานหลบซี่ครับ ไม่ได้สานแบบหลบหัวซี่ สานเดิม พอได้พอเรา ใส่ซี่หมดปุ๊บแล้วก็มาเรียงคราวนี้ มาเรียงให้มันอยู่ในลายแนวเดียวกันนี่ ให้มันเหมือนกับเราหวีผมเปื่อยนะมันอยู่กลางๆนี้ ให้มันแหวกออกกลางอย่างนี้ ปุ๊บนี่มันแหวกมาอย่างนี้ ตอนนี้เราก็วางลง ให้มันนอนลงปั๊บ วางข้างในก็ได้คว่ำลงก็ได้หงายขึ้นก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาเอาวงล้อนี่ใส่ วงล้อเวลาใส่เราก็ต้องดูนะครับว่ามันจะมีมันจะเบอร์ให้เราดู ถ้าเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็น นี่ครับ อันนี้เป็นสิบเจ็ด คูณหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าเป็นหนึ่งสี่มาทั้งสองข้างก็จะก็จะใส่หนึ่งสี่ทั้งสองข้างถ้าเป็นหนึ่งสี่กับหนึ่งสองหนึ่งสองจะเป็นล้อหน้าถ้าหนึ่งสี่เป็นล้อหลังนะครับนี่ก็คือเวลาเราดูมันจะหน้าไม่เท่ากันนะครับ เวลาเรามาใส่แล้วก็วางลงนี้ครับ หัวซี่อย่างเงี้ยไม่ไม่มีหน้าหลังนะครับมันใส่ได้ได้ได้หมดเลย หัวซี่มันก็เอากองไว้ ใกล้ๆเนี่ย กองไว้ใกล้อ่า เวลาใส่นะครับก็จะวางลงนี้ครับ เรามาสังเกตไอ้ตัวซี่นะครับมันจะมีรูที่หันขึ้นข้างบนแล้วก็หันลงข้างล่างเนี่ย มันจะต่างกันนะครับ อันนี้จะหันลงนี่จะหันขึ้น เวลาเราใส่แล้วก็วางไปเลย ตัวนี้ล้อหลังของ Scoopy มันจะสานสองนะครับสานสองก็คือตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้ก็คือสอง เวลาเอาไขว้ก็คือตัวบนก็คืออยู่บนล่างคืออยู่ล่าง ก็จะไขว้อย่างนี้ครับ เราก็เอาทิ่มรูบน ใส่บนอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้ก็คือด้านบนตัวนี้ก็ใส่ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราเอาบนมาใส่ล่างปุ๊บ มันจะไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็นว่าบนใส่ล่างสลับกันมันจะไม่ถูก มันจะสานไม่ได้เลย เราก็จะเอาบนมาใส่บนอย่างนี้ครับ ปุ๊บ แล้วก็ล็อกไว้ เวลาขันหัวซี่เข้าไปเราขันเข้าแค่ประมาณสี่ห้าเกลียวไม่ต้องขันเข้าเข้าเยอะเลยนะครับ เอาเข้าประมาณสี่ห้าเกลียวปุ๊บ แล้วก็ต่อไปเลย อันนี้จะสานง่ายหน่อยเพราะว่าสานสอง แล้วก็สลับไปเหมือนเดิมก็ใส่บนเหมือนเดิม สลับไปอันละหนึ่งช่อง สลับไป ปุ๊บ นี่เหมือนกันสลับไป สังเกตว่ามันจะมาลงรอยเดิมไปอย่างมันจะปิดรอยเดิมไว้ไม่เห็นเนี่ย ถ้าเป็นล้อหน้าล้อหน้าเขาจะถ้าซื้อที่มาเป็นเบอร์ปกติเขาจะซื้อเบอร์หนึ่งแปดสี่มาครับล้อหน้าล้อหน้าเป็นสามหก สามหกเหมือนกันครับเป็นนับเป็นหนึ่งนับไปให้ถึงหกก็ค่อยเอามาคุยกัน ให้เป็นสามหกข้างหน้าก็ใส่เหมือนเดิมครึ่งขึ้นบนแล้วก็สลับอย่างช่องเหมือนเดิม เสร็จแล้วข้างนึงต่อไปก็จะเป็นด้านหลังมาเราจะตั้งตรงนี้แล้วก็สลับออกมาข้างๆให้มันอยู่กลางครับแล้วก็พลิกขึ้น เราจะมาครับหนึ่งสอง เหมือนเดิมครับ ไม่ทำ นี่เห็นบ่ มาเห็นไป
นี่นี่
ฮะ พี่ต้องที่ไหน
โอ้ยนี่
ผู้สามสี่เดี๋ยว
ว่า
ใส่อยู่สี่ตามเลย สี่สองเลย
อืมถอดเกือบมันดีคือ
สี่เกือบไม่แล้ว สี่เตียงสี่เตียงเปลี่ยนน้ำมันนะสี่สิบ
คือเบอร์
สี่เบอร์สี่สิบมาวันพอดีรวม
รวมมาที่สิบสองจะใส่เบอร์เดียว
สามเก้าโอเค
บูตีจะหน่อยบู
ก็แบบว่าสิครับเนี่ยแล้วเราสานประมาณนี้ ก็จะลงรอยเดิมหมดทุกทุกจุดเลยนะครับแต่ไม่เห็นรอยเดิมมัน ไม่ว่าหน้าหลัง พอ เวลาที่ผมขันผมจะขันเข้าประมาณสี่ห้าเกลียวนะครับแล้วเวลาต่อไปก็คือต่อไปเราจะมามาตั้งศูนย์นะครับ เราก็ต้องขันตัวนี้เข้าไปก่อน ผมจะเริ่มขันจาก อ่าสังเกตง่ายๆคือต้องเริ่มขันจาก เอาหัวหัวที่มันเป็นหัวจุกลมนี่นะครับตรงนี้ แล้วก็เริ่มจากนี่เลย ก็ขันเข้าไปก่อน ขันไปก็ให้มันเหลือประมาณ สองข้าง ให้มันให้มันเหลืออยู่นิดนิดนิดหนึ่งครับประมาณสามสี่เซนนั้นเหลือไว้สามสามสี่มิลนั้นเหลือไว้นะครับ แล้วก็ขันเข้าหมดทุกตัวเท่านี้ให้มันเหลือเท่ากันหมด ก็ขัน อย่าพยายามขันข้างเดียวนะครับให้ขันไปอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้วงล้อนี้ แบบว่าเวลาตั้งศูนย์จะตั้งง่ายครับ มันจะได้ไม่กินหัวซี่ฝั่งฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่เข้าเข้ากันก่อน เวลาขึ้นล้อเราตั้งศูนย์จะตั้งง่ายกว่าเดิมเยอะเลย บางบางซี่บางยี่ห้อจะขันเข้าอย่างนี้เข้ายากนะครับ เราก็เวลาเราจะซื้อก็ซื้อซื้อซื้อซี่ยี่ห้อดีเข้ามาหน่อย มันจะได้ขันเข้ามาง่าย ถ้าเราซื้อของถูกมามันก็บางทีหัวซี่มันไม่ครบก็มีครับ การเลือกซื้อซี่ลวดก็คือเลือกเอาแบบยี่ห้อดีไปนะครับ กล่องละประมาณแปดสิบกล่องละร้อยอย่างเงี้ยซื้อมาเลยไอ้ของถูกมันไม่ต้องซื้อมาครับเพราะถ้าเราไปทำเองเงี้ยถ้าเกิดหัวซี่มาไม่ครบก็คืองานก็ไม่เสร็จนะครับ แล้วก็จะขันเข้าไปให้มันเข้ากันนะครับ มันจะเหลือน้อยแล้ว เนี่ยพอครบรอบแรกปุ๊บมันยังหลวมอยู่นะครับแล้วก็เอาเข้าไปอีกทีนี้เอาเข้าไปให้มันสุดเกลียวนะครับ ให้มันสุดขอบเกลียวตัวนี้ สุดขอบเกลียวตัวนี้อ่ารอบที่สองนะครับ สุดขอบเกลียวก็เริ่มหมดทุกตัวเลยครับไล่ไปเรื่อย ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ขันเข้าทีเดียวได้ไหมสุดเกลียวเลยไม่ได้นะครับ มันทำให้ล้อเนี่ยนะเอียงข้างเดียว เวลาเราไปตั้งศูนย์นี้มันจะตั้งยากมากเลย เราก็ต้องมาคลายออกอีก แต่ถ้าผมถ้าเราไล่ไปอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ ล้อเนี่ยนะครับมันจะแน่นเท่ากันมันจะมันจะมันจะกลมพอดีครับเวลาเราไปตั้งศูนย์ปุ๊บมันก็จะตั้งง่ายกว่าเดิม อ่าแล้วพอมันพอมันสุดหัวซี่ปุ๊บไม่มีมันไม่เห็นเกลียวแล้ว ต่อไปเราจะใช้วิธีการ ใช้จังหวะมือครับนับเอา ก็จะตอนนี้มันยังไม่ตึงนะครับวงล้อมันยังไม่ตึงนะมันยังดิ้นได้อยู่ มันยังดิ้นได้อยู่คือต้องการให้มันตึงเลยครับรอบเดียวเลยให้มันตึงไปเลย แล้วก็ขันอีกรอบที่รอบรอบรอบที่สาม ผมก็จะขันประมาณสองเกลียวเออสามเอาเอาสามเกลียวนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่ง นี่ พอขันเข้าไป บางอันได้สองหนึ่งก็เอาเข้าไปเรื่อย น่ะ คราวนี้ ตึงแล้วเนี่ยเนี่ยรอบสุดท้ายตึงปุ๊บ ระยะห่างหัวซี่มันจะเท่ากัน ต่อไปจะพามาขึ้นล้อนะครับ เวลาเราตั้งเราตั้งล้อก็เราก็พยายามขันตัวตัววงล้อให้มันมาอยู่ตรงกลางกับตัวตั้งนะครับ แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้ ให้ไอตัวตัวตั้งด้านข้างเนี่ยให้มันพอดีกับขอบล้อนะครับหรือว่าขอบนอกนี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มันอยู่กลาง แล้วก็ล็อกไว้ ตัวแรกก็ หมุน ไอ้สองฝั่งนี้ให้มันให้มันเข้ามาใกล้ๆล้อ ไม่ต้องติดมากนะครับ ก็หมุนนี่ ถ้าเกิดว่าตอนแรกเราเราหมุนหัวซี่เนี่ย เข้าไม่พร้อมไม่พร้อมกัน เราหมุนล้ออย่างเงี้ยมันมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยมันจะส่ายแรงมากเลย อันนี้เป็นล้อเป็นล้อเก่านะครับล้อมือสองมัน มาขึ้นใหม่มาเปลี่ยนซี่ใหม่ ต่อไปผมจะมา มาตั้งครับ ผมก็จะไล่ขันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หัวจุกนี้ไปนะครับไล่ไล่ขันเข้าไปเลย อันไหนที่ยังยังไม่ตึงก็ไล่ให้มัน ให้มันเข้าไว้สักหน่อย ไล่ให้มันไม่ต้องให้มันตึงมือให้มันพออยู่ๆ ไล่เข้าไป สักสองรอบ รอบสองก็แน่นเข้ามาอีก ไล่ไปเรื่อย จนครบอันไหนที่มันยังไม่ขันไม่เข้าก็ขันไปให้มันเข้า แล้วก็ไล่ไปเรื่อยจน จนมาถึงที่เดิมแล้วก็หมุนดูใหม่ ล้อมันจะส่ายน้อยลงกว่าเดิม แล้วก็มาเริ่มตั้งบางคนจะเริ่มตั้งหน้านอกนี่ก่อนหรือก็หน้าข้างก็ได้แต่ผมเลือกตั้งหน้านอกก่อน ก็หมุน พอมันเริ่มขูดปุ๊บแล้วก็พอแล้วก็ล็อกไว้ ค่อยๆเคาะเข้าไป อ่ามันขูดปุ๊บแล้วก็ลูดดู มันเริ่มติดตั้งแต่ช่วงนี้ เวลาตั้งหน้านอกนี่จะเราจะนับทีละสองซี่นะครับนับคู่ไปเลย เนี่ยขูดตั้งแต่ตรงนี้ก็สอง สี่ หกอ่ะอันที่หกนี้ไม่ขูดแล้ว เราก็เริ่มขันเข้าไปก่อน หนึ่งสอง หนึ่งสอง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  หนึ่งสองก็ขันเข้าอันละสองพอนะครับมันก็เริ่มหมุนใหม่ดู เนี่ยไม่ติดแล้ว เราก็เดี๋ยวเข้าไปอีก เข้าไปเรื่อย อ่าตรงนี้ติด แล้วก็นับโอเคสองสี่ตรงนี้แค่สี่ นับนับนับเป็นคู่นะครับถ้าถ้าขันด้านนี้ขนาดนับเป็นคู่ ขันเข้าหนึ่งสองสามก็ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็พอก็หมุนดูใหม่ นะติดอีก ติดตรงใหม่ แล้วก็เริ่มนับใหม่ อ่าเมื่อกี้มันติดด้านข้างนะครับ อ่ามันเริ่มระยะห่างมันเริ่มแบบเริ่มน้อยแล้ว มันไม่น่าเกลียดแล้วแล้วก็เอาด้านข้างทีนี้มาไล่ด้านข้าง ผมไล่ข้างขวาก่อนนะ ไปเป็นปุ๊บพอติดปุ๊บแล้วก็พอแล้วก็หมุนฟรีดู มันเริ่มติดตั้งแต่ตรงไหนตรงนี้ ถ้าเป็นติดด้านนี้เราต้องมาขันซี่ฝั่งด้านนี้นะครับด้านซ้าย ไล่ด้านซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้าเริ่มห่างแล้วแล้วก็พอแล้วก็ขันเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าผมจะนับห้าซี่แต่ผมขันอันละสามครั้ง ก็หมุนนะ ไม่ติดแล้ว อ่าข้างนี้ไม่ติดแล้วเรามาข้างนี้มามาด้านนี้คราวนี้ เรามาขันเข้า เนี่ยถ้าด้านนี้ติดเราก็มาขันฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกอ่าอันนี้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่า เริ่มกลมแล้ว เราก็มาเล็งด้านด้านข้างว่าตรงไหนมันเป็นมันตรงไหนมันจะสายมาก เท่านี้เราด้านข้างนี้ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เขาเป็นล้อมือสองนะครับมันจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ แล้วก็เอาด้านข้างอีก ด้านขวามืออีก อ่าติดตรงนี้หนึ่งสองสาม แล้วขันเข้าหนึ่ง สอง สาม นะหายหมดแล้วตอนนี้คือล้อก็คือ กลมแล้วนะครับตอนนี้ ได้แล้ว ด้านหน้าก็เคาะไปก็ไม่ติดแล้ว ถ้ามันติดแค่นี้ก็หมุนดูใหม่ มันเพราะว่าล้อมันดุ้งนิดนึง เราก็ถอยขึ้นมาอีกประมาณสัก สองมิลนะครับ เนี่ยถ้าเท่านี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วพอใส่ยางไปก็ดูดีแล้ว เป็นล้อมือสองแต่ถ้าล้อมือหนึ่งนี่จะให้กลมแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องก็ต้องมาขึ้นอยู่กับยี่ห้อวงล้ออีกว่ายี่ห้อนี้ดีไหมเขา ระหว่างข้อต่อมาดีไหมเนี่ย ตรงนี้ตีอีกนิดนึง อ๋ออย่างนี้แล้วก็มาไล่ทีนี้มาไล่ให้มันตึงรอบไปเท่านี้ ก็จะไล่ตั้งแต่ตรงกลางนะครับกลางวงล้อนี้ตรงตรงหัวจุด ก็ขันเข้าไปให้มันได้น้ำหนักมือเราครับสอง ขันสองรอบก็ได้ครับอันละสองรอบก็ได้ หรืออันไหนที่มันน้ำหนักมือไม่เท่ามันมันไม่ได้ขันเข้าแล้วก็ ขันเข้าสามสี่รอบก็ได้ให้มัน น้ำหนักมือขันมันเท่ากันนะครับ บางอันจะเป็นสามรอบสี่รอบก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าหัวซี่ตัวนั้นมันได้ขันเข้าไปลึกหรือยังมันแน่นหรือยังครับ เดี๋ยวเพิ่งขันให้มันตึงมือครั้งเดียวครับ เราจะขันเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ ตัวนี้มันตึงแล้วแล้วก็ ไม่ต้องขันเข้าเยอะขันนิดเดียวอย่างนี้ ขันเข้าไปตึงมือก่อน แล้วก็ไล่ให้มันตึงพอเท่าๆกันแล้วก็ล็อก ก็ล็อกไป ขัน พอถึงรอบปุ๊บแล้วก็พอ หมุนเช็คโอเคยังกลมอยู่ แล้วก็ไล่ใหม่อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสอง พยายามชั่งน้ำหนักมือให้มันได้นะครับแล้วเราขันแล้วก็ อันไหนมันตึงแล้วแล้วก็ไม่ต้องขันเข้าไปเยอะ อันไหนไม่ตึงก็ให้มันเท่ากับอันที่มันตึงนะ รอบที่สองพอถึงจุดกลางแล้วแล้วก็หมุนเช็คใหม่ โอเครอบนี้มีเพี้ยน ตรงกลางมันติดนะครับแล้วก็มามาเช็คใหม่ หนึ่ง สองสี่ติดตรงนี้ก็เข้าไปอีก หนึ่ง สอง สี่ ถึงด้านซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะอันนี้ก็กลมแล้วแล้วก็มาไล่ล็อกรอบที่สามมาไล่ให้มันตึงแล้วรอบที่สามนะ ไล่เลยมาแล้วนะครับแล้วก็ไล่รอบต่อไปเลยให้มันแน่นไปเลย ให้มันตึงมือไปเลย อ่ะครบจุดจบ หมุนเช็ค
ใส่
ซ้ายติดหนึ่งสองสาม
ใส่ไม้ก็ใส่บ่เนี่ย ฮะ
สี่ไม่พอ
ใส่ริ้วมันนี่
แง่นใส่อยู่พอ เรียบร้อยแล้ว
นี่ก็